ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อ ว่า หน้าที่ ในทุกกิจกรรม อย่ากระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น ขอสืบเนื่องไปถึงการบรรยายครั้งที่แล้วมาที่มีหัวข้อว่า ธรรมะเป็นแสงสว่างในการสร้างแผ่นดินธรรม ครั้งนี้ว่า หน้าที่ในทุกกิจกรรมอย่ากระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น แผ่นดินธรรมคือแผ่นดินที่มีความถูกต้อง เราจะสร้างแผ่นดินที่มีความถูกต้องมันก็ต้องมีคุณธรรมหรือมีหลักเกณฑ์อะไร ที่มันถูกต้อง สมการ ในครั้งนี้ขอเสนอหลัก ว่า หน้าที่ ในทุกกิจกรรมอย่ากระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นนั่นน่ะ ทำให้ไม่ถูกต้องและทำให้เป็นทุกข์ เนื่องจากโอกาสนี้ยังเนื่องด้วยปีใหม่ยก ขอกล่าวข้อความนี้ เนื่องกับปีใหม่ บ้าง คำว่าปีใหม่ปีใหม่ของพวกเราเดี๋ยวนี้ เหตุการณ์อันใหญ่ก็คือว่า ทุ่งกุลา ยิ้มได้ เมื่อก่อนนี้ทุ่งกุลาร้องไห้ ปีใหม่นี่เราพอจะเปลี่ยนเป็นทุ่งกุลา ยิ้มได้ คือเปลี่ยนจากทุ่งกุลาร้องไห้มาเป็นทุ่งกุลายิ้มได้เรียกว่าเป็นของใหม่ เป็นนิมิตหมายแห่งการขึ้นปีใหม่เป็นความรู้ใหม่ สำหรับปีใหม่ควรจะมีอะไรอะไรที่ใหม่คือไม่เป็นทุกข์ หัวพืชที่เกิดอยู่ใต้ดินพอขึ้นปีใหม่ มันเปลี่ยนใหม่คือเพิ่มจำนวนหัวมากขึ้นและขนาดก็โตขึ้นมันสมกับปีใหม่ มนุษย์ก็ควรจะทำอะไรอะไรไม่ให้น้อยหน้าหัวพืชใต้ดิน เอาละต่อไปนี้ก็จะได้พูดกันถึงคำว่าความยึดมั่นถือมั่น มันเป็นศัตรูร้ายกาจ ทำให้เกิด กิเลสและเป็นทุกข์ทั้งทางกายและทั้งทางจิต ความยึดมั่นถือมั่นเป็นความรู้สึกตามสัญชาตญาณหรือเรียกว่าเป็นสัญชาตญาณเป็นสมบัติดั้งเดิมของสิ่งที่มีชีวิต มันมีสัญชาตญาณแห่งตัวตน มันก็เห็นแก่ตัวตนมันก็ยึดมั่นตัวตนและของตน ตามปกติก็เป็นเจตสิกธรรม ที่เกิดขึ้นมีอวิชชาเป็นมูล ขยายออกไปจากสัญชาตญาณ เกิดต่อจากตัณหา เมื่อมีความอยากด้วยความโง่เขลาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นตามขึ้นมาว่า เป็นตัวตนผู้อยากอยากได้มาเป็นของตน มันอยากโดยอวิชชามันเป็นอย่างนี้เอง มีตัวตนผู้อยาก อยากมาเป็นของตน นี่เรียกว่าอุปาทาน เป็นความยึดมั่นถือมั่น เป็นความรู้สึกหนัก กดทับจิตใจ เหมือนกับแบก ของหนักเหมือนกับจิตใจแบกของหนัก มันไม่ควรจะมีมันเป็นสิ่งที่ให้เกิดความทุกข์แต่แล้วมันก็มี เราก็มีกัน ทุกเวลา ทุกคราวที่มีเหตุปัจจัยให้เกิดความรู้สึกอันนี้ สัตว์เดรัจฉานเสียอีกยังมีความยึดมั่นถือมั่นน้อย ก็เป็นทุกข์น้อยกว่า ต้นไม้ยิ่งมีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นน้อยน้อยลงไปอีกก็ยิ่งมีความทุกข์น้อย เราเป็นคน แต่เพราะมีการศึกษาไม่สมบูรณ์ช่วยขยายความรู้สึกของสัญชาตญาณ แห่งความมีตัวตนไปเป็นความยึดมั่นถือมั่นมากขึ้น เลยกลายเป็นภาระหนักประจำชีวิต เหมือนกับเป็นบาปติดอยู่ตลอดกาลให้มีความหนักรู้สึกหนัก ความยึดมั่นถือมั่น ทำให้เกิดความหนัก ทำให้เกิดความกระสับกระส่าย ทำให้ถอยกำลังของสติปัญญา ทำอะไรไม่ได้ดี จึง ขอ เสนอเป็นหลักว่าหน้าที่ในทุกกิจกรรมอย่ากระทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นเพราะมันจะทำได้ไม่ดีมันมีโทษ อ้าวทีนี้ก็มาดูถึงโทษของความยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว เพราะมันยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตนแล้วมันก็เห็นแก่ตัว จนเสียความสมดุลของจิตใจจิตไม่เป็นอิสระ จิตเอียงไปสู่ความเห็นแก่ตัว เห็นได้ง่ายๆเพราะมีความยึดมั่นถือมั่น คนเราจึงประมาเด็กๆก็ประมา ผู้ใหญ่ก็ประมา ประมาเมื่อเวลาจะสอบไล่ <laughs> อย่างนี้เป็นตัวอย่าง ประมาเมื่อจะขึ้นเวทีจะพูดจะแสดงธรรมก็ประมา เมื่อต่อสู้แข่งขันกันกับศัตรูก็ประมา ประมานี่มาจากความยึดมั่นถือมั่นตัวกูของกู ระแวงอยู่แต่ว่าจะพ่ายแพ้จะเสียหาย มันก็เลยกลายเป็นโทษ ความยึดมั่นถือมั่นเห็นแก่ตัวทำให้เห็นแก่ตัว ทรมานจิตใจ จนคนโดยมากปวดศีรษะ <laughs> ปวดหัว นอนหลับยากเป็นโรคประสาท กระทั่งกลายเป็นบ้า วิกลจริตฆ่าตัวตายก็มี เมื่อความยึดมั่นถือมั่นมัน เป็นไปถึงขนาดสูงสุด ความยึดมั่นถือมั่นเห็นแก่ตัวนี่ตามปกติ ก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยา เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เห็นแก่ตัวแล้วก็อิจฉาริษยาเห็นแก่ตัวแล้วก็เอาเปรียบ เห็นแก่ตัวแล้วก็แตกสามัคคี เห็นแก่ตัวแล้วก็ยกตนข่มท่าน ตีเสมอ ไปตามอาการของความยึดมั่นถือมั่น เห็นแก่ตัวแล้วจิตก็ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเพราะความยึดมั่นถือมั่น ความหวังชนิดที่ เป็นความฟุ้งซ่าน เกิดความหวั่นไหวในจิตใจเกิดความประมา เกิดความหวาดผวาหวั่นระแวงอยู่เสมอ นอนก็ฝันร้ายเห็นแก่ตัวยึดมั่น ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนขึ้นไปก็คือว่า ยึดมั่นเห็นแก่ตัวแล้วก็จะเกิดการเปรียบเทียบ ว่าเราดีกว่าเขาว่าเราเสมอกันกับเขาว่าเราเลวกว่าเขา หรือในทางตรงกันข้ามไอ้คนนั้นน่ะมันดีกว่าเราคนนั้นมันเสมอกันกับเราคนนั้นมันเลวกว่าเรา นี่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนแล้วมันก็ได้วัตถุแห่งการเปรียบเทียบ ว่าดีกว่าว่าเสมอกันว่าเลวกว่า ทั้งสามอย่างนี้จิตใจก็ดิ้นรนหาความสงบสุขไม่ได้ ทำให้เกิดทุกข์หลายรูปแบบทีเดียวกระวนกระวายอยู่เสมอ ไม่มีเสียเลยนั่นแหละจะสงบ ถ้าจะอุปมา เรื่องความยึดมั่นถือมั่นนี่ มันก็จะอุปมาได้เหมือนกับว่าแม่ไก่ ฟักไข่ แม่ไก่ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น ว่าลูกจงออกมาลูกไก่จงออกมาลูกไก่จงออกมา ถ้าแม่ไก่ตัวไหนมัน รู้สึกอย่างนี้มันเป็นแม่ไก่บ้า ไม่ใช่แม่ไก่ปกติธรรมดาเป็นแม่ไก่บ้า มันใจร้อน แล้วมันก็เครียด มันก็ทำให้เสียสมดุล มันจะขาดนั่นเกินนี่อยู่เสมอไป จะคิดจะพูดจะทำอะไรมันก็ขาดนั่นเกินนี่อยู่เสมอไป ในที่สุดเพราะยึดมั่นเนี่ยมันมี ผลสืบต่อไปถึงกับให้หลอกลวงตัวเอง แม้จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางหลอกตัวเอง เหมือนพวกกินเจบางพวกกินอาหารเจคุยโตว่ากินอาหารเจ แล้วก็พยายามปรุงอาหารนั้นให้ดูคล้ายเนื้อสัตว์อยู่เสมอ ปรุงอาหารผักล้วนๆขึ้นมาให้ดูคล้ายเนื้อสัตว์แล้วก็เรียก อาหารนั้นตามชื่อของเนื้อสัตว์ที่มันดูคล้ายกัน อาตมาเคยไปฉันอาหารเจในที่บางแห่ง ที่เขาถือว่าพิเศษที่สุดได้ยินเขาเรียกมันเป็นหอยบ้างเป็น อะไรบ้างเป็นชื่อของเนื้อสัตว์ แล้วก็พยายามปรับปรุงให้ดูคล้ายเนื้อสัตว์เนี่ยความยึดมั่นถือมั่น ในเนื้อสัตว์ ที่เคยยึดถือมาแต่ก่อนน่ะมันทำให้เกิดความหลอกลวง ตัวเองขึ้นมาในลักษณะอย่างนี้ สรุปรวมแล้ว นี่แหละคือความยึดมั่นถือมั่น เป็นเหลืออยู่เป็นในผลสะท้อนเป็น เหมือนกับควันหลงที่เหลืออยู่เป็นเรื่องหลอกลวงตัวเอง ทีนี้ก็มาดู ต่อไปถึงว่า หน้าที่ในทุกกิจกรรมนั่นคืออะไรหน้าที่ในทุกกิจกรรมนั่นคืออะไร สิ่งมีชีวิตมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำนั้นเพื่อความรอดรอดชีวิตอย่างหนึ่งรอดจากความทุกข์อย่างหนึ่งเป็นสองระดับอยู่ด้วยกัน หน้าที่นะคือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ ในทุกกิจกรรมนี่ ก็หมายความว่าทุกอย่างเลย ทำให้รอดทางกายชีวิตรอด จะทำการกินอาหารจะมีอาหารกินต้องหาอาหารต้องมีอาหารไว้ต้องบริโภคอาหารเองและต้องสงเคราะห์ผู้อื่น นี่เรียกว่ากิจกรรม ระดับพื้นฐานเพื่อรอดชีวิต แล้วก็มีกิจกรรมที่สูงขึ้นไป ก็คือเพื่อจิตมันรอดวิญญาณมันรอด จิตไม่ถูกเผาอยู่ด้วยกิเลส ไม่ถูกเผาอยู่ด้วยไฟกิเลสและไฟทุกข์ คนโดยมาก ถูกเผาอยู่ด้วยไฟกิเลสโลภะโทสะโมหะ ถูกเผาอยู่ด้วยไฟทุกข์ปัญหาเกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายความไม่ได้ตามที่ตัวต้องการเป็นทุกข์ทรมานใจ ไฟกิเลสและไฟทุกข์แผดเผาอยู่อย่างนี้เรียกว่าจิตนั้นมันไม่รอด มันตกอยู่ใต้อำนาจของความทุกข์ นั่นขอให้เป็นที่แน่นอนว่าไอ้ชีวิตรอดอย่างเดียวนั้นไม่พอ ชีวิตรอดอยู่ได้แล้วก็จะต้องรอดในทางจิตทางวิญญาณ คือไม่เป็นทุกข์อีกด้วย ถ้าชีวิตรอดแล้วเป็นทุกข์ทรมานอย่างนี้ดูมันจะตายซะยังจะดีกว่า ชีวิตรอดแล้วต้องรอดจากความทุกข์ด้วยเป็นสองรอดอยู่นี่เรียกว่าหน้าที่หน้าที่ จะต้องกระทำการต่อสู้เพื่อความรอดสองอย่างนี้ ทีนี้ขยายความออกไปว่าทุกกิจกรรมทุกกิจกรรมก็คือว่าทุกระดับทุกชนิดของหน้าที่ ตามธรรมดา ในหลักธรรมะจะแบ่งแยกออกเป็นว่า หน้าที่เบื้องต้นหน้าที่ท่ามกลางหน้าที่เบื้องปลาย ทุกคนจะมีหน้าที่เบื้องต้น เช่นเป็นการเล่าเรียน หน้าที่ท่ามกลางเป็นการปฏิบัติหรือกระทำหน้าที่ขั้นปลายก็คือได้รับผลของการกระทำ ในวงธรรมะนี้จัดศีลเป็นหน้าที่ เป็นกิจกรรมเบื้องต้นสมาธิเป็นกิจกรรมเบื้องกลาง ปัญญาเป็นกิจกรรมเบื้องสุดท้าย หรือ จะว่า เรื่องอันเกี่ยวกับโลกนี้ ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับโลกนี้ทำให้หลุดรอดไป เป็นหน้าที่ในโลกนี้ ที่หน้าที่ในโลกอื่นที่แปลกออกไปจากโลกนี้ แม้ว่าร่างกายจะอยู่ในโลกนี้ แต่ก็สามารถที่จะมี สภาวะที่ดีกว่าธรรมดามีลักษณะเหมือนกับโลกอื่นแปลกๆออกไป เช่นมีความสุขเกินกว่าธรรมดาเป็นต้น แล้วก็เหนือโลกทีนี้ก็มาเหนือโลกคือเหนือโลกโดยประการทั้งปวงไม่เหมือนกับที่โลกโลกเขาเป็นอยู่ไม่มีอิทธิพลใดๆจากสิ่งใดๆ มาครอบงำจิตใจให้หวั่นไหวไปได้ ความทุกข์ก็ไม่เอาความสุขก็ไม่เอา เพราะว่าความทุกข์และความสุข สองอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ความสงบ ความทุกข์ก็วุ่นไปตามแบบความทุกข์ความสุขก็วุ่นไปตามแบบของความสุขไม่เอาทั้งสองอย่างเอาความเหนือทุกข์เหนือสุข นี่เรียกว่าเหนือโลก เราจะมองดูกันง่ายๆง่ายๆที่สุดว่าไอ้เบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายนี่ก็ชีวิตที่เป็นเด็ก ระดับหนึ่ง ชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งชีวิตที่เป็นคนชรา อีกระดับหนึ่งเป็นสามระดับ เอามาเรียกว่าทุกกิจกรรมของเด็กของผู้ใหญ่ของคนชรา กิจกรรมทุกอย่างนี้ ก็ล้วนแต่จะต้อง อยู่ภายในกฎเกณฑ์ที่ว่านี่คือต้องกระทำไปด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น ถ้ายึดมั่นถือมั่นแล้วเด็กก็เป็นทุกข์ไปตามแบบเด็ก ผู้ใหญ่ก็เป็นทุกข์ไปตามแบบผู้ใหญ่ที่นอนไม่หลับเป็นโรคประสาทกันขึ้นทุกวันทุกวันเพิ่มมากขึ้น คนชราก็ต้องไม่ยึดมั่น เพื่อไม่เป็นทุกข์ไปตามแบบของคนชรา แต่บางทีคนชราก็กลับยึดมั่นเหนียวแน่นขึ้นไปอีกจึงมีความทุกข์อย่างเหนียวแน่นเป็นสิ่งที่ต้องระวังให้ดี ทุกกิจกรรมคือเป็นอย่างนี้ทั้งว่าเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย จะต้องมีหลักที่ว่าทำไปด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นก็จะได้พิจารณา ทีนี้ก็จะได้พิจารณาถึงคำว่าทำไปด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้ชัดเจนขึ้นไปอีก คือไม่ทำด้วยอุปาทาน แต่ทำด้วยสมาทาน ถ้าทำด้วยอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น จนมีลักษณะเป็นโรคฮิสทีเรียทางจิตเป็นอุปาทานทางจิต ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน มีความรู้สึกเป็นตัวตนเป็นของตนเป็นตัวกูเป็นของกูเต็มอัดเต็มเครียดอยู่ด้วยความเห็นแก่ตัว ทำอะไรด้วยจิตหรือด้วยความรู้สึกอย่างนั้นเรียกว่าทำไปด้วยอุปาทาน ไม่ทำ แต่ก็ให้ทำด้วยสมาทาน คือถือเอาอย่างดีเพียงแต่ถือเอาอย่างดี อุปาทานนั้นเราถือเอาด้วยอวิชชาด้วยความโง่ความหลง เราถือเอาอย่างไม่ดี เครียดเกินไปหมายมั่นเกินไปจนเป็นคนบ้า สมาทานถือเอาอย่างดีด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญา หรือความถูกต้อง ขอร้องให้เราช่วยจำคำสองคำนี้กันไว้ดีๆว่าอุปาทานคำหนึ่งสมาทานคำหนึ่ง อุปาทานนั้นด้วยความโง่สมาทานนั้นด้วยความฉลาดอุปาทานนั้นด้วยอวิชชาสมาทานนั้นด้วยวิชชา อย่าทำอะไรด้วยอุปาทาน คือยึดมั่นถือมั่น แต่ทำอะไรด้วยสมาทานคือถือเอาอย่างถูกต้องและพอดี อุปาทานอุปาทานถือเอาด้วยความโง่ถือเอาด้วยอวิชชาเอามาแบกไว้ด้วยจิตมันแบกไว้ด้วยจิตฟังดูให้ดี มันลึกไปกว่าที่ว่าจะแบกไว้บนบ่ามันแบกไว้ด้วยจิตจิตเสียปกติภาวะ จิตเสียสมดุล เรื่องนี้อยากจะพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งพวกเด็กๆเขาพูดกันมากว่าความหวังความหวัง เด็กๆได้รับการสั่งสอน แนะนำให้มีความหวังให้หวังให้มาก ให้หวังที่สุดเด็กๆก็หวังที่สุดจนเป็นโรคนานาชนิดเกี่ยวด้วยความหวัง เด็กของเราเสื่อมสุขภาพเป็นโรค ไข้เจ็บถึงกับตายไปก็มีด้วยการไม่รู้ เรื่องนี้ก็ทำไปด้วยความหวัง แล้วมันก็หวังเกินพอดีจนทำผิดพลาด อย่าสอนเด็กให้ทำอะไรด้วยความหวัง แต่สอนให้ทำด้วยสติปัญญา ความหวังในภาษาอื่นนั่นไม่ทราบแต่ว่าความหวังในทางภาษาพุทธศาสนานั้นเป็นกิเลส ต้องทำด้วยกิเลสตัณหาด้วยความยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน มันก็เป็นความทุกข์ มันเป็นเหมือนกับเสือร้ายคอยกัดแทะดวงวิญญาณ ให้กรอนอยู่เสมอ ยิ่งหวังตลอดเวลาที่ทำงานก็ยังหวังต่อไปอีกแล้วมันก็เป็นการถูก เผาลน กัดกร่อนอยู่เสมอตลอดเวลา พอหวังจิตก็เสียสมดุล ไม่อยู่ในลักษณะของสติปัญญาที่สมดุล นี่เรียกว่าอุปาทานระวังให้ดีเป็นเสือร้าย กัดแทะดวงวิญญาณเป็นสมบัติดั้งเดิมเป็นสัญชาตญาณติดมาแต่ใน เงื่อนต้นของชีวิตที่มีสัญชาตญาณแห่งความมีตัวตน เมื่อควบคุมไม่ได้ หรือพัฒนาไม่ได้มันก็ เลยเถิดขึ้นไปเป็น ความยึดมั่นถือมั่นอย่างรุนแรงจนเครียดจนทำลายผู้นั่นเอง อย่าไปเอากับมัน ไอ้ที่เรียกอุปาทานอย่าทำอะไรด้วยอุปาทานระวังไอ้ความหวังความหวังนั้นให้ดี ให้เอาแต่เพียงความต้องการที่ถูกต้องและพอดีอย่าเอาเป็นความหวังซึ่งเครียด ทีนี้คำว่าสมาทานสมาทานเนี่ย ถือเอาอย่างดี ทำด้วยสมาทานคือทำด้วยจิตที่เป็นอิสระเป็นจิตปลอดโปร่งเป็นจิตแจ่มใสเป็นจิตไม่ขุ่นมัว จะทำอะไรเต็มที่ก็ทำได้ถ้าทำด้วยสมาทาน แม้จะทำอย่างชนิดเอาชีวิตเข้าแลกถ้ามันเป็นประโยชน์อันสูงสุดก็ทำได้แต่ทำด้วยสมาทาน ถ้าทำด้วยอุปาทานจะกลายเป็นคนโง่ และมีความทุกข์ตลอดเวลา เพราะมันมีอวิชชาเข้ามาเป็นเจ้าเป็นนายเป็นผู้บังคับขับสาย อย่าทำด้วยอุปาทาน คือความต้องการ ของอวิชชาของกิเลสตัณหา แต่ทำด้วยสมาทานที่เป็นความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของสติปัญญา จะสรุปความก็ว่าทำด้วยใจคอปกติใจคอปกติ สมบูรณ์อยู่ในสติสัมปชัญญะและปัญญา มีปัญญารู้ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเพียงพอแล้วก็มีสติ ไปเอาความ รู้สึกที่เป็นสติปัญญานี่มาทันเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ เมื่ออะไรเข้ามาเผชิญหน้าเมื่ออะไรเข้ามาสัมผัส เมื่ออะไรเข้ามาเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำ สติไปค้นเอาปัญญามาดำรงอยู่เฉพาะหน้าเรียกว่าสัมปชัญญะ ปัญญาที่สติไปนำเอามา เพื่อควบคุมกิจการต่างๆอยู่โดยเฉพาะหน้านั้นเรียกว่าสัมปชัญญะ เราจึงทำงานด้วยสติด้วยสัมปชัญญะด้วยปัญญา ก็สามารถที่จะมีความถูกต้องในทุกกรณี มีพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องมีไตรสิกขาอย่างถูกต้องมีพรหมจรรย์อย่างถูกต้องและมีอย่างได้อย่างเต็มที่ ถูกต้องชนิดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความก้าวหน้าในทางแห่งธรรมะ ถ้ามีด้วยความยึดมั่นถือมั่นแล้วจะเป็นศีลัพพตปรามาสไปหมดสิ้น มีพระรัตนตรัย อย่างศีลัพพตปรามาสเป็นไสยศาสตร์เป็นของศักดิ์สิทธิ์มีไตรสิกขาอย่างศีลัพพตปรามาส ไม่รู้จักเหตุผลของสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริงประพฤติพรหมจรรย์อย่างยึดมั่นถือมั่นเคร่งเครียดเป็นศีลัพพตปรามาส ไม่เท่าไรก็เกิดโรคดูหมิ่นผู้อื่น ถ้าเรื่องถึงมรรคผลนิพพานแล้วก็ไม่ต้องพูดด้วยหลักนี้เพราะว่ามรรคผลนิพพานนั้นมันลด ความยึดมั่นถือมั่นได้แล้ว สิ้นหมดสิ้นแล้วก็มี เพียงระดับมรรคผลก็ลดความยึดมั่นถือมั่นได้มากมาย ถึงระดับนิพพานก็หมดความยึดมั่น ถือมั่นโดยประการทั้งปวง ดังนั้นจึงกล่าวว่าให้มีหลักเกณฑ์ แห่งสมาทาน ถือเอาด้วยดี ไม่จะถือให้ตั้งมั่นให้ตั้งมั่นให้แน่นแน่วแน่ให้มั่นคงอย่างไรก็ให้ตั้งมั่นด้วย สมาทาน อย่าเป็น อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นจิตเสียสมดุลแล้วก็สั่นหวั่นไหว เหมือนเครื่องจักรที่ติดตั้งไม่ดีมีความสั่นคลอน มันก็เป็นอันตรายมันทำงานไม่ได้ไม่เท่าไรมันก็พัง นี่เรียกว่า มีใจคอปกติ สมบูรณ์อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะไม่ถูกลูบคลำด้วยกิเลสตัณหาอุปาทานใดๆ ยึดถ้าจะถือก็ถืออย่างด้วยสมาทานอย่าถือด้วยอุปาทานมันแปลว่าถือกันทั้งนั้นเลย ถืออย่างยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปาทานถืออย่างถูกต้องอย่างพอดีเป็นสมาทาน เรื่องนี้เป็นเรื่องยากแล้วก็ไม่ค่อยจะสั่งสอนกันในเรื่องของสมาทานแต่ใช้คำว่าสมาทาน แต่ตัวจริงกลายเป็นอุปาทานตามวัดวาอารามทั้งหลายนะมีการประพฤติปฏิบัติด้วยอุปาทานเพื่อตัวกูเพื่อของกู แม้ในเรื่องที่เกี่ยวกับพระรัตนตรัยไตรสิกขาพรหมจรรย์อะไรก็ตาม เป็นอุปาทานไปโดยไม่รู้สึกตัวมันจึงตายด้านอยู่ที่นั่นไม่รู้จักก้าวหน้า ตายด้านอยู่ที่นั่นไม่รู้จักก้าวหน้า เพราะว่าทำไปด้วยอุปาทานมันก็ผูกมัด อยู่กับสิ่งที่ กระทำหรือสิ่งที่หวัง ดังนั้นขอให้ ท่านทั้งหลาย ได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่ายึดมั่นถือมั่น แล้วถือหลักอันนี้ไว้ด้วยกันจงทุกคนเถิดทุกคนทุกประเภทของบุคคล ว่าอย่าทำอะไรด้วยความยึดมั่นถือมั่น แต่ทำด้วยสติปัญญา หน้าที่ทุกชนิดทุกกิจกรรมขอให้ทำด้วยสติปัญญาอย่ากระทำ ด้วยความ ยึดมั่นถือมั่น มิฉะนั้นแล้วทุ่งกุลาจะไม่อาจหยุดร้องไห้ทุ่งกุลาจะไม่อาจยิ้มได้ การทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นนะมันเหมือนกับจิตใจร้องไห้ไปเสียตั้งแต่เริ่มลงมือทำแล้ว มันยิ้มไม่ได้ จะพัฒนาการอะไรพัฒนาการให้ดีให้ ยิ่งขึ้นไปให้ตามความประสงค์นั้นอย่าทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันเครียด มันเป็นการแผดเผาอยู่ในตัวพร้อมกันไปในตัวตั้งแต่ต้น อย่ามี การสร้างแผ่นดินธรรมด้วยอุปาทาน แต่สร้างแผ่นดินธรรมด้วยสมาทาน ควบคุมบังคับความยึดมั่นถือมั่นไว้ได้อย่าให้มาข่มเหงน้ำใจ อย่าให้มากดทับน้ำใจอย่าให้มาสร้างความประมาหวาดผวาหวั่นกลัว แล้วเป็นเหตุให้ทำอะไรเกินพอดีเกินพอดีเพราะความยึดมั่นถือมั่นนั้น ทำอย่างนี้ได้ก็จะมีผลใหม่ สมกับที่ว่าปีใหม่ เดี๋ยวนี้ทุ่งกุลาหยุดร้องไห้แล้วทุ่งกุลายิ้มได้แล้ว ขอให้ถือเอาเป็นนิมิตที่ดีว่ามันมีอะไรใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่สังเกตให้ดีว่ามันใหม่ขึ้นมาได้ ด้วยอะไร มันต้องใหม่ขึ้นมาด้วยความถูกต้อง ถ้าไม่มีความถูกต้องแล้วมันใหม่ไม่ได้ ความถูกต้องต้องไม่ทำด้วยความยึดมั่นถือมั่น ถ้ายึดมั่นถือมั่นมันผิดไปเสียตั้งแต่ต้นแล้วก่อนลงมือซะอีกพอลงมือก็ผิดแล้ว มันก็ไม่ประสบผลที่ดีมันประสบผลที่หลอกลวง ความยึดมั่นถือมั่นนี่ทำให้เหนื่อยมาก ทำให้ทรมานใจ และยิ่งกว่านั้นจะทำให้เกินพอดีไม่รู้จักความพอเหมาะพอดีมีแต่เกินมีแต่เครียดครัด เป็นบ้าไปเลยในที่สุดเพราะความยึดมั่นถือมั่น นั่นขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักความยึดมั่นถือมั่น หลีกให้ห่างไกลจากความยึดมั่นถือมั่นทำอะไรอะไรด้วยสติปัญญาคือสมาทาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ